ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีไหมครับผมก็ วันนี้ผมจะมาถึงผมหัวข้อที่ใหญ่มากครับผมก็นี่คือทำไม ญี่ปุ่นนะครับก็ถึงรุ่ม สงครามครับผมก็เมื่อไม่นานนี้นะครับก็ผมได้ข่าวว่า สงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา รู้สึกเสียใจมากนะครับผมก็นะครับผมขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ถ้าดูวิดีโอนี้นะครับก็มุมมองของ คุณต่อสงคราม นำจะกว้างคุณครับ ก็เพื่อจะไม่ให้เหตุการณ์เดิม เกิดซ้ำ เรามาเรียนรู้จาก อดีตกันครับคนที่เคยเรียน หน่วยการทบทวนครับก็บางครั้งผมออกเสียงภาษาไทยไม่ได้ชัด อาจจะฟังยากบ้างแต่ ขอฝาก เนื้อฝากด้วยนะครับผมเอาล่ะครับผมก็ ที่นี่คำว่าสงครามนั้นหมายถึงสงครามโลกครั้งที่สองครับผม จริงๆแล้วสงครามนี้มีหลายชื่อครับเช่นสงครามจีนญี่ปุ่นหรือสงคราม มหาเอเชียประภาครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะเรียกว่าสงครามแปซิฟิก ซึ่งญี่ปุ่น รบในเอเชียและแปซิฟิกครับ ก็เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเหตุการณ์ ทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวครับ ญี่ปุ่นอยู่ในสถานการณ์แบบไหน มีเหตุผล หรือความคิดอะไรที่ทำให้ เข้าสู่สงครามครับและ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็นะครับผมจะอธิบาย พื้นหลังของ ยุคนี้นะครับผม ผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะก็ทำให้ญี่ปุ่นรับ รู้ว่ายุคของสงครามโดยใช้ กำลังของประเทศทั้งหมดนะครับก็ได้มาถึงแล้วครับ ก็ผลลัพธ์ ก็คือญี่ปุ่น ตระหนักการคุ้มว่าพลังของประเทศจะเป็นตัวตัดสินแพ้ขณะของสงครามครับก็สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ ดำเนินต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1914 ถึง 1918 แตกต่างกันจากระหว่างก่อนหน้า เพราะเป็นสงครามโดยใช้กำลังทั้งหมดของประเทศครับผมก็ นั่นคือสงครามรูปแบบใหม่ที่ต้อง ระดมทุกสิ่งที่ประเทศ เทสมี ทำทรัพยากรเศรษฐกิจและ อาณานิคมมาสู้กันครับ ก็จนเกิด การ รับรู้ว่าฝ่ายที่มีทรัพยากรมากกว่านะครับ ก็จะชนะและฝ่ายที่มีความ มุ่งมั่นมากกว่านะครับ จะ อยู่รอด นี่คือสงครามรูปแบบใหม่ของโลกครับผมก็ในเวลานั้นญี่ปุ่นเข้ารวมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บ้างแต่โดยพื้นฐานแล้วอยู่ใน เท่าที่ เฝ้าดูมากว่าครับ ก็แต่ทหารชั้น ยกที่ถูกส่ง ไปยุโรปนะครับ ก็ได้เห็นความจริงของ สงครามแบบ จะดมกำลังทั้งหมดและ ตระหนักว่า พลังของญี่ปุ่นนะครับเล็กกว่า ชาติมหาอำนาจจะตะวันตกมาครับผมก็ ดังนั้นญี่ปุ่นจึงเกิดความกังวลอย่างมากว่าหากประเทศปะทะกับ มหาอำนาจจะตะวันออกในสภาพเช่นนี้จะ ต้องฝ่ายแพ้ครับ ก็จากความ กังวลนี้ญี่ปุ่นรู้สึกอย่างชัดเจนว่า จำเป็นต้องเพิ่มพลังของประเทศ ครับ ก็โดยเฉพาะ ญี่ปุ่นเริ่มผลัก ดันอุตสาหกรรมหนักและ พยายามหาทรัพยากรให้มากขึ้นครับผมก็ เบื้องหลังการ กระทำเหล่านี้มีความ ไม่ไว้วางใจ อย่างรักทางต่อชาติ มหาอำนาจตะวันตกครับ ก็ เพราะญี่ปุ่นเองเคย ถูกยัดเยียดสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมและเผชิญกับการ เลือก ปฏิบัติทางชั่วชาติทำให้เกิดความหวาดกลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชาติตะวันตกอาจจะหันมาทำลายญี่ปุ่นด้วยก็ได้ครับ ก็ จากนั้นจากตรงนี้ญี่ปุ่นจึงเริ่ม ขยายอำนาจของตนในเอเชียครับผมก็ข้อที่สามนะครับก็ ญี่ปุ่นที่ ต้องการ เสริมสร้างพลังของประเทศนะครับ มีปัญหาใหญ่ อย่างหนึ่งนี่คือ ทรัพยากรในประเทศมีน้อยครับ ก็ลองดูแผนที่ประเทศ ญี่ปุ่นกับ สีครับผมก็ญี่ปุ่นเป็นเกาะใช่ไหมครับผมก็และถูกล้อมรอบด้วยทะเล อีกทั้งว่า70%ของพื้นที่เป็นภูเขาครับผมก็ดังนั้นมีแร่ เหล็ก น้ำมันยาง ข้าวสาลีและทรัพยากรสำหรับต่อ อุตสาหกรรมนะครับและ การดำรงชีวิตต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศครับผมในขณะนั้นเองปี 1929 นะครับก็ เกิด วิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ก็เศรษฐกิจ ตกตามประเทศต่างๆนะครับก็จมจาก การค้า ระหว่างประเทศเพื่อปกป้องตนเองนะครับก็ญี่ปุ่นก็ ประสบปัญหาเช่นการส่งออกลดลงนะครับก็ชีวิต ความเป็นอยู่ลำบากนะครับ พอถึง ชั้นที่บ้านครอบครัวนะครับต้อง ขายลูกๆนะฮะของต้อง ไปเป็นแรงงานครับผม ก็ในสถานการณ์นั้นญี่ปุ่นอิงตอก ย้ำความดี คิดว่าถ้าอยากได้ทรัพยากรนะครับต้อง ยึดครองประเทศหรือดินแดนที่มีทรัพยากรเท่านั้นครับก็และ เป้าหมายที่เล็งไว้ก็คือ จีนกับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เพราะในจีนมีถ่านหินและเหล็ก ส่วนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีน้ำมันและยางครับก็อาจจะสงสัยว่าทำไมญี่ปุ่นนะครับไม่ค้าขายกับจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างปกตินะครับและ ในความจริงแล้วจีนและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเองก็ไม่ได้อยู่ใน สภาพปกตินะครับแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ในเวลานั้นประเทศ ส่วนใหญ่นะครับก็ในเอเชียตกเป็น อาณานิคมนะครับ ของชาติตะวันตกแล้วในญี่ปุ่นมี แนวคิดที่เรียกว่ามหาเอเชียบูรพา รวมเจริญแพร่หลายนะครับก็นี่คือสโลแกนว่าเอเชียควร ปลดปล่อยตัวเองจากอาณานิคมนะครับตะวันตกแล้ว ร่วมมือกันโดยมีญี่ปุ่นเป็นสื่อกลางนะครับภายนอกพวกเขาบอกว่าเป็นการปลดปล่อยเอเชียนะครับแต่ความจริงแล้วคือความพยายามของญี่ปุ่นที่จะ ครอบงำเอเชีย น่ากลัวใช่ไหมครับผม ก็นอกจากนี้ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1920 ถึงทศวรรษ 1930 กองทัพเริ่มมีอิทธิพลต่อการเมืองมากขึ้นนะครับ ในปี 1931 นะครับก็เกิดเหตุการณ์ แมนจูเรียญี่ปุ่น เข้ายึดครองภาคตะวันออก เฉียงเหนือของจีนนะครับก็เมื่อวิพากษ์ วิจารณ์จาก สันนิบาตชาติญี่ปุ่นจึงถอนตัวออกจาก สันนิบาตชาติในปี 1933 นะครับก็มัน หมายถึงว่าญี่ปุ่นเลือกที่จะเดินไปตามเส้นทางของตนเอง แทนที่จะร่วมมือกับโลกนะครับก็จากนั้นญี่ปุ่นก็ ยิ่งโดด เดี่ยวออกจากประชาคมโลกมากขึ้นนะครับก็ในปี 1937 เกิดสงคราม เต็มรูปแบบระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะครับก็ สงครามจีนญี่ปุ่นนะครับก็ในตอนนั้น ญี่ปุ่นคิดว่าสงครามนี้จะจบแล้วแต่กลับยืด อยู่ ต่อเนื่อง เหตุผลที่หลักมี3ข้อนะครับก็ ข้อแรกคือ ขนาดของประเทศจีนนะครับ ก็จีนเป็นประเทศที่กว้างมากนะครับก็ ตัวอย่างเช่น แม้จะ ยึด กรมหลวงในตอนนั้นคือ นานคิงรัฐบาลจีนก็ย้ายไปที่อื่น ทันทีนะครับแม้ว่า กองทัพญี่ปุ่นนะครับก็จะยึดเมืองหนึ่งนะครับสงครามก็ไม่จบนะครับ ก็พื้นที่กว้างและประชากรมากนะครับก็ทำให้ญี่ปุ่นจบสงครามทางที่คิดได้ยากนะครับ ก็ข้อที่สองคือการโทษทางเข้มแข็งของจีนนะครับก็ จีนในตอนนั้นมีรัฐบาลชาติของ เจียงไคเชก และ พรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ของม็อบ จอ ตอนที่ชัดเจนกันนะครับก็แต่เมื่อญี่ปุ่นนะครับ ก็เข้ารุกรานนะครับพรรคก็ มีตั้งแต่ ตั้งและพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ร่วมมือ ชั่วคราวในชื่อความร่วมมือพรรคชาติ พรรคคอมมิวนิสต์นะครับก็ยุดสงคราม กลางเมืองชั่วคราวนะครับเพื่อรวมตัวต่อสู้กับศัตรูรวมคือญี่ปุ่นนะครับก็ทำให้ กองทัพญี่ปุ่นได้รับนะครับการโต้ทานมากกว่าที่คิด ข้อที่สามคือ การสนับสนุนจากต่างประเทศนะครับ จีนได้รับความ ช่วยเหลือ ด้านอาวุธและเงินทองจากอเมริกาและ สหภาพ โซเวียตนะครับก็โดยเฉพาะ อเมริกาจัดเส้นทางนะครับ ส่งเสบียงไปจีนเพื่อรับมือกับญี่ปุ่นนะครับ ก็ นี่คือเส้นทางขนส่งจากพม่าและอินเดียไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับ ก็ ด้วยการสนับสนุนนี้นะครับจีนสามารถรักษากำลังในการต่อสู้ได้เป็นเวลานานๆนะครับก็เมื่อสงคราม เยอะญี่ปุ่นก็ต้องการทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็อเมริกาอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ มองว่าการ กระทำของญี่ปุ่นเป็นอันตรายนะครับจนลงโทษทางเศรษฐกิจนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 1941 นะครับอเมริกายุกส่ง น้ำมันไปญี่ปุ่นนะครับก็นี่เป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับญี่ปุ่นนะครับเพราะไม่มี น้ำมัน ไม่มีน้ำมันนะครับก็เรือรบและเครื่องบินก็ เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับก็รัฐบาลญี่ปุ่นคิดว่าถ้าไม่มีน้ำมันต่อไปจะ สูญเสียกำลังรับ รบ จนไปยุคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีทรัพยากรนะครับก็ แต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนั้นเป็น อาณานิคมของ อเมริกาอังกฤษเนเธอร์แลนด์นะครับเพื่อเอาทรัพยากรนะครับจำเป็นต้อง สู้กับประเทศ เหล่านี้นะครับ และ ในวันที่ 8 ธันวาคม 1941 นะครับญี่ปุ่นโจมตี เพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกานะครับจากนั้นสงครามแปซิฟิกก็เริ่มขึ้นนะครับ ในช่วงเริ่มสงครามแปซิฟิกญี่ปุ่นยึด ครองพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ พื้นที่ที่ยึดครองมีดังนี้ นะครับ ก็ ดินแดนของ อเมริกานะครับก็แปซิฟิก ฟิลิปปินส์เกาะกวามนะครับดินแดนของอังกฤษนะครับก็ คาบ ล้มละลายอยู่พม่า ดินแดนของเนเธอร์แลนด์ครับอินโดนีเซียนะครับอื่นๆนะครับฮ่องกงในตอนนั้นญี่ปุ่น รายงานเข้าบวกเกี่ยวกับ การร่วมสงครามนะครับกับ สหรัฐอังกฤษและ แต่ความจริงคือ กองทัพ ญี่ปุ่น ทำสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ในฐานะมนุษย์แต่สงคราม ยืดเยื้อ และ สหรัฐเริ่มตอบโต้นะครับ ก็หนึ่งนะครับการรบมิดเวย์นะครับการรบมิดเวย์คือถือเป็น จุดเปลี่ยนของสงครามแปซิฟิกนะครับก็ญี่ปุ่นถูก ถอดรหัสและถูกโจมตีแบบ ที่แบบซึ่งของ สหรัฐนะครับก็เสนอเสียเหลือบรรทุกเครื่องบิน รักสี่ลำและนักบินชำนาญหลายคนจากวันนั้นเปลี่ยนจากรุ่นเป็นตำรับสอง การรบเกาะกวามการกาดาดานาเกาะกวามเป็นจุดยุทธศาสตร์ในแปซิฟิกได้นะครับก็ญี่ปุ่นพยายามยึด สนามบิน คืนแต่ ขาดการส่งเสียง ทำให้ทหารหลายคนเสียชีวิตจากความอดอยากและ โรคภัยนะครับก็ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่น ต้อง ตัวจากแปซิฟิกใต้ก็ข้อที่สามก็คือการรบอ่าวเลเตเป็นการรบทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์นะครับญี่ปุ่นส่งกองทัพเรือทั้งหมดนะครับแต่กองเรือ บรรทุกเครื่องบินนะครับตกใจเป็น ยั่วลมสลาย เรือมุซาชิก็จมนะครับ ก็หลังจากนั้นญี่ปุ่นเสีย อำนาจทางทะเลทั้งหมดนะครับการปฏิบัติการขนาดใหญ่นะครับทางทะเลจมเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ข้อที่สี่ก็คือการรบเกาะอิโอจิมะนะครับ ก็เกาะอิโอจิมะเป็นทางสำคัญสำหรับการโจมตีนะครับก็ทางอากาศไป ยังญี่ปุ่นนะครับก็กองทัพ สหรัฐโจมตีนะครับ ยังนครนะครับก็ขึ้นฝั่งแต่กองทัพญี่ปุ่นนะครับก็สู้ใน แนวป้องกันใต้ดินนะครับก็ ผลลัพธ์คือกองถูกยึดและ ใช้เป็นฐานป้องกันและ โรงจอดฉุกเฉินของ B-29 นะครับ ก็ข้อที่ 9 ก็คือการรบโอกินาวานะครับ การรบโอกินาวาญี่ปุ่นนะครับการสู้รบการสู้รบหลัก ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ สหรัฐมีทหาร ประมาณ400,000นายนะครับ ก็ญี่ปุ่นต้อง ต่อด้วยปฏิบัติการ คามิกาเช่แต่มีประชาชนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ก็การสู้สนาเสีย โอกินาวาหมายถึงความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นนะครับใกล้เข้ามานะครับ ในปี 1945 นะครับ ญี่ปุ่นถูกทิ้งระเบิด ประมาณนะครับ ที่ฮิโรชิมาและ นางาซากินะครับและยอมแพ้ในวันที่ 25 15 สิงหาคม สงครามนี้ทำให้ญี่ปุ่นนะครับ และ หลายประเทศในเอเชีย ได้ รับความเสียหายอย่างหนักนะครับก็ชีวิตจำนวนมากนะครับ สูญเสียและ เมืองถูกทำลายนะครับ ก็หลังสงคราม ญี่ปุ่น สร้างรัฐธรรมนูญนะครับก็ ใหม่เป็นประเทศไม่ทำสงครามนะครับ และมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ อย่างสันติ แทนสงครามนะครับ ก็เหตุผลที่ ญี่ปุ่นเริ่มสงครามนะครับ ไม่ใช่ เพียงข้อเดียวนะครับ ก็ การขาดแคลนทรัพยากร ปัญหาเศรษฐกิจ สถานการณ์โลกในขณะนั้นอิทธิพลนะครับก็ของกองทัพและ ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าเรา ถูกต้องนะครับ ก็ทั้งหมดนี้รวมกันนะครับ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ มีไว้เพื่อ ไม่ให้ทำผิด พลาดซ้ำนะครับก็ ผมหวังว่าการเล่าเรื่องวันนี้นะครับ จะเป็นโอกาสให้ทุกคนนะครับ คิดถึงความสำคัญของ สันติภาพนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ